อันนี้คือตัวแบบว่าพรีเมียมของเขาอะไปนู่นไปอีกสะพานหนึ่งเลยอะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่แล้วก็ Monthly Vlog นะคะ ก็ อันนี้เดือนเมษายนนะพี่หมีเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตลาดปลาบางแสนกันนะคะ เห็นโซนใหม่เนี่ยเปิดมาสักพักแล้วก็อยากจะไปลองดูบ้างนะคะ นี่ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ ก็ น่าจะร้านเปิดแล้วเนาะเพราะว่าไปเคยไปตอนสายๆแล้วเขายังไม่ค่อยเปิดกันนะคะโอเคก็เดือนนี้น่าจะมีอะไรสนุกๆมาฝากเพื่อนๆเยอะแล้วก็เดี๋ยวนับถอยหลังอีกไม่กี่วันเราก็จะไปญี่ปุ่นกันแล้วนะโอเค นั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดปลาบางแสน เดี๋ยวขอแวะซื้อกาแฟตรงจุดพักรถมอเตอร์เวย์นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมลุ้นก่อน เพราะว่า ดูรถก็เยอะอยู่เนาะ ในที่สุดก็หาที่จอดรถได้นะคะ ขนาดเป็นขาออกวันอาทิตย์นะ รถยังเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเบียร์กำลังจะเดินไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ ก็คือเคยมาแวะซื้อทานแล้วแบบอร่อยดี แต่ว่าเนี่ยจำชื่อร้านไม่ได้แล้ว ค่ะ ขอเป็นลาเต้ค่ะ
ลาเต้เป็นเย็นนะคะ
เย็นค่ะ ไม่หวานเลย
ไซส์ S ไซส์ L ค่ะ
ไซส์ L
S สิบหกออน L ยี่สิบออนค่ะ
L ค่ะ
เมล็ดกาแฟตัวไหนดีคะ
ขอเป็นตัวเนี้ยค่ะ เอาเป็น
น้องเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ ได้กาแฟมาแล้วนะคะนี่ ชื่อร้าน Hey Coffee นะ เขาเปิดเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ อันนี้เบียร์สั่งเป็น House Blend แต่ว่าเป็น special อะค่ะ ก็คือเพิ่ม ยี่สิบบาท แก้วนี้ เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท อืม อร่อยมีความ nutty ช็อกโกแลต จะแบบนัวๆหน่อยจะไม่ไม่ออก แบบพวกเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเค เดี๋ยว เดินกลับไปหาพี่หมีก่อน คนเยอะมากเลยนะพี่หมีเนาะ ดีนะ เราโชคดีเราได้ที่จอดรถแบบเร็วมากๆอะ หาของกินดีกว่า อุ้ยอุ้ยหอยเชลล์น่ากินอ่ะ กินไหม ขายยังไงอะเอาอย่างเงี้ย
หอยเชลล์ค่ะ
ขายยังไงคะ
ไม้ละแปดสิบค่ะ
ไม้ละแปดสิบ
ค่ะย่างเนยถ้าเป็นตัวตัวละแปดสิบกับสี่สิบย่าง
เอาไหม ไม้ละแปดสิบ ได้สี่ตัว อืม อร่อยเขาย่างไม่ได้แบบสุกมากอ่ะ มันก็จะแบบมีความดึงๆอยู่ น้ำก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยด้วย
คืออะไรนานๆนานๆจะมา
เอาอะไรดีอ่ะ เป็น two-tone ดีกว่าเนาะ
อืม
นี่เนาะ ร้านเมื่อกี้เป็นอะไรไอติมโคนปลาที่เบียร์เลือกอ่ะ ก็คือเป็นนมนมช็อกโกแลตเนาะ
อืม
ก็ดีอ่ะเขามีอันนี้ให้ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นก่อน พอได้แล้วมันติดๆเราก็ค่อยแบบมาเอา จะละลายก่อนไหมเนี่ย อืม ได้อยู่ อร่อย
ได้อะ
นี่อะไรอะก็แครกเกอร์เนาะ ต้องรีบกินนะ มันละลายเร็วมาก แล้วก็ตรงโคนอ่ะมันเป็นปลาแบบนี้ ไข่ปลาหมึกย่าง ไม้ละสิบบาท ของโปรด อืม อืม น้ำจิ้มอร่อย เมื่อกี้ได้ยินคนเขาพูดว่าตอนเย็นอ่ะ คนเยอะกว่านี้อีก เพราะว่าตอนนี้มันนั่งไม่ค่อยได้เลยมันร้อน
อืม
เดี๋ยวว่าต้องแบบสักหกโมงครึ่งอ่ะ สามเอาสามไม้ ค่ะ พี่หมีอยากกินแจงร้อน ร้อนจะตายจะกินทำไมแจงร้อน
แจงร้อน
ไม้ละสิบห้าบาทเองอ่ะ
อืม
เบียร์ไม่เคยกินอ่ะ
ลองดิมันเหมือนทอดมันอ่ะ ร้อนนะ
ร้อน อืม
อร่อย
อืม มันเหมือนทอดมัน หวานนำหน่อยไม่ค่อยเค็ม หอม เหมือนเขาใส่ใบโหระพาด้วยอ่ะ
ใช่
อืมอืมใช้ได้สิบห้าบาทเองอ่ะ
เจ็ดไม้ร้อย
เจ็ดไม้ร้อยแล้วก็ร้านก็คือร้านเดียวกับร้านไข่ปลาหมึกย่างเมื่อกี้แหละ ห้าสิบ ห้าสิบเก้าบาท เป็นหนังไก่ทอด ราดซอสเกาหลีเผ็ด อืม ทำไมของอ้วนมันอร่อยจัง อืม ซอสไม่ค่อยเผ็ดนะจะออกหวานหวาน แต่หนังไก่อ่ะกรอบมาก เขามีแบบคลุกพวกผงชีสผงแบบหม่าล่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ร้อนมาก ถ้ามาก็มาแบบมืดค่ำไปเลยเนาะแบบร้อนมากแล้วพี่หมีเนาะเออใช่ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ก็คือกด subscribe ไว้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีลงคลิปญี่ปุ่นรัวๆเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นกัน นะ นี่เป็นน้ำจิ้ม อะไรอะซอสพริกศรีราชา
ซอสพริก
อืม อร่อยปลาหมึกมันคือเหมือนแบบปลาหมึกหอมมาแล้วเขาก็แบบมาผ่าแล้วก็แผ่แล้วก็ทอดก็ตัวใหญ่อยู่นะร้อยห้าสิบบาทโอเคแหละ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะ โอเคก็วันนี้พี่หมีได้ของเล่นใหม่นะคะ
เย่ขออนุมัติมาสองปี
อืมแล้วก็อย่ามาร้องเอาเพย์ห้าแล้วนะ แล้วแหละอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเวลาเล่นดีกว่า จะมีเวลาเล่นหรือเปล่าดีกว่านะ
แกะไงอะ
มีคนช่วยแกะอีกหนึ่งหน่วย
อ๋อมีฟิล์มตรงนี้ด้วย ตัวเล็กมาก
อือหือ
นึกว่าจะตัวใหญ่ กว่านี้
อือหือ นึกว่าลำโพงทรานซิสเตอร์
เขาเรียกเครื่องฟอกอากาศ
อ๋อเหรอ
แบบว่า
เล็กไปไหมอ่ะ
อืม ตัวนิดเดียวเอง
อืม
ตัวนิดเดียวเอง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่หมีจะเล่นกี่ครั้งในหนึ่งปี วันนี้จะไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปทำอะไร
ไปซื้อนาฬิกา
ไปซื้อนาฬิกา Apple Watch Ultra ให้พี่หมี มีหมีงองแงอยากได้ จริงๆเดือนนี้มันวันเกิดเบียร์นะ แต่ พี่หมีร้องจะเอาของ แบบอยากมีของเล่นใหม่ไปญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยเมื่อวานซื้อออนไลน์ไว้แล้วแหละ
เออ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปรับ
อืม
เครื่องนะคะ แล้วก็ เอออยากไปกิน Shake Shack ด้วยนะคะ อยากลองว่าที่เคยกินที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยอ่ะรสชาติแบบเหมือนกันไหมเป็นกันนะแต่ว่าถ้าแถวมันยาวมากรอไม่ไหวก็อาจจะไปกินอย่างอื่นนะ
เป็นยังไงเออ
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้กินอะไร ระหว่างรอร้านเปิดนะคะ พนักงานเขาก็เอาเมนูมาให้เราดูนะ
งั้นผมขอทบทวนออเดอร์นะครับก็เป็น Double Shack Burger หนึ่งนะครับ Shroom Burger หนึ่งนะครับ cheese fries หนึ่งนะครับ Coke Zero แก้วใหญ่หนึ่งแล้วก็เลมอนเนดไซส์เล็กหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เบียร์สั่งที่เป็นแบบ mushroom อันนี้คือวีแกนทานได้นะ แล้วก็อันนี้เนื้อเป็นแบบว่า double นะคะ คือจะได้เนื้อสองชิ้นนะคะ เป็น shake burger นะ แล้วก็นี่เป็น cheese fries โอ้โหเห็ดอันใหญ่มาก อืม มันเป็นเห็ดที่มีชีสอยู่ข้างใน อร่อย อ่า อันนี้เป็นแบบ shake burger แบบ double นะ อร่อยมาก อันนี้แบบเนื้อแบบหอมเลยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีแบบของญี่ปุ่นอ่ะ ของตอนนั้นที่ไปกินญี่ปุ่นมันจะเป็นเนื้อชั้นหนึ่งแล้วก็เห็ดชั้นหนึ่งนะ อืม ชิมอันนี้หน่อยมันเป็นโรมานิก อร่อยดีไม่หวานมากนะคะ เดี๋ยว ไปกินก่อนเลย คนเห่อสองพันยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม อุ้ยล่วง
นี่ รีบกลับบ้านไม่ยอมแวะไหน เพราะว่าจะรีบมา
Set up Apple Watch
set up สมใจเขาแล้วนะ วันนี้ไป รับของมาให้พี่หมีนะคะ ฝากน้องซื้อที่อเมริกานะ ก็คือรองเท้า ที่หายากหาเย็นเหลือเกิน ไซส์รองเท้าพี่หมีนะคะ อันนี้เป็น รองเท้าแตะ Adidas นะ เบอร์สิบสาม จริงๆในไทยก็มีขายนะคะ แต่มันมีแค่เบอร์สิบเอ็ด
สอง
เออ มีแค่สิบสอง นะ แล้วก็ อันนี้เป็น New Balance นะคะ เก้าศูนย์หกศูนย์ ซึ่งพี่หมีต้องใส่เบอร์สิบสามค่ะ ที่ไทยแค่สิบสองยังหาจะไม่ได้เลย ดีใจมากเลยที่ฝากน้องซื้อได้แล้วก็ เป็น คุณแม่ของลูกพี่ลูกน้องนะคะ เป็นคน ใจดีหิ้วมาให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่นานต้องส่งมานะ ส่งมาก็น่าจะนานกว่าจะได้ด้วย อืม พี่หมีก็ดีใจไปได้รองเท้าแล้วเนี่ยแหละที่ไปตามหาที่เกาหลีแล้วมันก็ไม่มี ไม่มีไซส์เลย นะคะ เดี๋ยวจะใส่คู่นี้ไป ญี่ปุ่นนะ พี่หมีบอก สำหรับ Monthly Vlog เดือนนี้เบียร์มีบรรยากาศทริปญี่ปุ่น เก้า วัน แปด คืน มาฝากด้วยนะคะ สำหรับคลิปเต็มๆเบียร์จะลงในช่อง IAUAN Story ทุกสัปดาห์ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะ รับรองได้พบกับความสนุกไปกับภาพบรรยากาศสวยๆของญี่ปุ่นแน่นอนค่ะ